Say hello ประชาชีชาวเกมเศรษฐีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะคะ นี่ อีเวนต์นี้ที่เราลอยคอแฮ่รอคอยนะคะ คือไกอา
เป็น
PICK UP นะคะ แล้วก็มีลูกเต๋าใหม่ ลูกเต๋าแมวสายรุ้งที่เสียงแม่ง อือหื
<laughs>
อ คือ
เป็นเสียงเก่ามาก
เราก็ไม่รู้ เสียงเก่ามาก
บ้านไม่ได้ทำนะเพราะ
เหมือนลูกเต๋าเปียโนเลยถ้าถ้าใครยังทัน เสียงเหมือนกันเลย
อืม
เออ
เก่ายุคเมื่อแปดปีแล้ว
ก็มีตัวละครตัวใหม่นะคะ คือเวสเวสตาเป็นตัวละครย้อม
อืม
ย้อมสีนะคะ เราไม่ทำเราทำทำเรามาทำตัวนี้ ไก่อา
ของไกอา ไกอาก็
นะคะ
ก็ไกอาสีสีนี่ฮะ ใจจริงก็อยากให้มันเป็นสีส้มนะตัวมันนะ
ก็ถือว่ายังเป็นตัวละครที่ยังน่าเล่นอยู่นะคะ ยังติดอันดับอยู่ อ่า อันดับแรกเรามาเปลี่ยนภาษากันก่อนเลย
แต่สิ่งแต่สิ่งแรกเลยที่ผมอยากให้มันเปลี่ยนนะ ไกอาแล้วก็
เปลี่ยนภาษาก็ต้องอัป
สวย วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะตามหาตัวละคร
อืม
แล้วก็ แล้วก็ในวันก่อนวันที่สิบสี่นี้ ทุกคนชาวไทยเลือก พรรคไหนกันครับ
ลองลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ
ว่าถ้าคุณจะเอาพรรคไหนแต่ถ้าสำหรับสายเขียวอย่างผมอะแน่นอนว่าผมต้องเลือกพรรคนี้แน่นอน ไม่ขาด ไม่ขาดมือ
เต้าส้มเต้าส้มนะครับเต้าส้ม
อืม ไม่ขาดมือแน่นอนครับคนนี้ต้องการแน่ เพราะฉะนั้นนะอยู่ที่คนเลือกเพื่อไทยหรือก้าวไกลก็ได้ แต่ผมมาก้าวไกล
อย่าไปเลือกรวมไทยสร้างชาตินะคะ
<laughs> พรรคสลิ่มครับพี่น้อง
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อมึงไม่ต้องอยู่แล้วเออมึงไม่ต้องอยู่แล้วเหี้ย
ไม่ต้องทำ มึงมึงไม่ต้องมาทำอยู่ไม่ต้องมาทำต่ออะไรทั้งนั้นน่ะ พอแล้วพอได้แล้วนอน
<laughs>
พักเถอะครับ
ไปนอน มาแล้วก็เปลี่ยนภาษากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยน ตัวละครกันก่อน ซึ่งจัดเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นน้องโคหนี กระต่ายน้อย
ไปนะ
มาแล้วแล้ววิธีการหารทุกคน
ก็จะเป็นแบบ PICK UP นะครับ
ก็เป็นแบบ PICK UP นะ นี่มีมีนี่โหใครรวยก็เติมเลยทุกคนพันสองร้อยห้าสิบบาทใครรวยก็เติมไปนะ
อืมแต่ได้เจ็ดกล่องเลยนะ
อืม
ฟรีทั้งเจ็ดกล่องนะ
อืม
แต่ผมไม่ได้มีตังอะไรขนาดนั้น
อืม เรามีเพชรอยู่ยี่สิบยี่สิบสองเคนะทุกคนเขาบอกว่าเว้นเนี่ยการันตีที่สามสิบเค แต่จะปิดได้ไหมมาลุ้นกัน
จะปิด จะปิดได้ก่อนสองหมื่นหรือเปล่า
มาตอนตอนที่เราไปตามสืบในกลุ่มกลุ่มเกมเศรษฐี ขอโทษค่ะทุกคน ก็อยู่ที่ประมาณเรท ยี่สิบเค นั่นแหละ ประมาณนั้น อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง กล่องแรก กล่องแรกเลยเนาะ
อ่ะลองซื้อดูครับ
จิ้ม
รับมา
อ๋อ ต้องซื้อทีละกล่องเหรอ
อืมแนะนำว่าซื้อทีละกล่องถ้าจะทำถ้าจะทำแบบเนี้ย
อ๋อ
ทำอีเวนต์แนวเนี้ย
ซื้อทีละกล่องแล้วก็เปิดทีละกล่องอะเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เอา
โอ้
กล่องเต็ม อืมได้แค่กล่องเดียวเองเหรอ จริงเหรอ
ไม่มีชื่อ เอ แน่เลยใช่ไหม
เปิดสิ
โป๊ะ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 
เอล้วนไม่กี่กล่องอะ มันให้มากี่กล่องอะ
เฮ้ย
โหหายยี่สิบสี่ยี่สิบสี่อันอะให้กล่องเดียวเองเหรอ จริงมะเนี่ย เอ้าแล้วทำไมมันเปิดได้กล่องเดียวอะ ไหนดูดิ ขออ่านใหม่ มันเขียนว่าเท่าไหร่ บวกห้าคูณหนึ่งเนี่ย
อืม
ยากอยู่นะ อ่ะลองดูลองดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบวกหนึ่งนะครับ ดูซิว่าจะปิดเท่าไหร่ฮะทีละกล่อง เปิดแค่ทีละกล่องเฮียได้กล่องเดียวถ้าเป็นจี้มันจะได้ห้า ห้าจี้ห้าจี้ห้ากล่อง โอเคไอสัตว์เอล้วน ไปรอครับ เมียกูใจเสียหรือเปล่าได้แค่อันเดียวฮะช็อตนี้ พันสองต้นหนึ่งกล่อง โคตรเฮียเลย หืม เฮ้ยเราจะเสียเพชรเปล่าๆให้มันหรือเปล่านะ โอ้โหเฮียเอล้วนอ่ะ
ไหวไหมเนี่ย
จะได้ปะเนี่ย สามกล่อง
เพชรเหลืออยู่หมื่นเจ็ด
หายไปในพริบตาครับทำอีเวนต์แบบ แบบแพ็กเนี้ย อืมผมยังไม่เห็น A นะ ตั้งแต่เธอเปิดมาเนี่ย
เอ บวก
อืมผมยังไม่เห็น A บวกเลยนะ ถ้าดวงเฮียก็คือได้แต่ A ล้วนๆ โอกาสยากครับ ศูนย์จุดสอง ที่จะได้ ได้ S เฮีย ไม่อยู่จริงปะวะ ต้องปิดได้ดิช็อตเนี้ย คนเรามันจะดวงเฮียขนาดนั้นเลยเหรอวะได้ A บวกมามันก็ประหยัด A ไปห้าใบอะ
อืม ชื่อขึ้นไหมเนี่ย ไม่มีชื่ออีก
โอ้โห เอาไงอ้วน
ดวงกุดมาก
พักก่อนเปล่าหรือว่าจะไปเรื่อยๆ
ลองดู เก็บเพชรมาขนาดนี้แล้วอะ
พันสอง ไม่เห็นมันจะให้เหี้ยอะไรเลยอะ เนี่ยเห็นได้เออะ ผ่านไปกี่กี่พันแล้วเนี่ย กี่กล่องแล้วครับได้นับไหม มันจะชื่อขึ้นเหรอถ้าชื่อ ถ้าได้อะ ถ้าได้ A บวกอะ ตั้งแต่เธอสุ่มมาผมยังไม่เห็น A บวกแม้แต่อันเดียว เนี่ยไม่เห็นเลย ลองดูซิว่าเธอได้กี่กล่องแล้ว เอาจริงเหรอจะไปต่อจริงเหรออ้วน อ่ะลองไปต่อดูอ่ะ มันจะดวงกุดแค่ไหนกันเชียว เฮ้ยแต่มันยากนะเว้ย แม่งให้มาแค่อันเดียวด้วยแล้วดูเดี๋ยแล้วดูมันให้เดี๋ย <laughs> โอ้โหกี่อันละ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าแลก A ได้กี่ครั้งแลก A บวกได้กี่ครั้งไหนดูดิ
เก้า
เนี่ยชื่อมันต้องขึ้นครับเนี่ยเออจริงๆด้วยว่ะ ถ้าได้ถ้าได้ A อ่ะ โอ้โหยากยากยาก ยากเลยยากเลย ยากจริง เปิดออกมาสองหมื่น เกือบประมาณพันหนึ่งขาดอีกสิบห้าใบอ่ะ A บวกอีกสิบห้าใบถึงจะปิดได้ เอ้ยไม่ใช่ดิอีกเท่าไหร่นะอีกสิบหกสิบหกป่ะอีกสิบหกถึงจะได้ สิบหกใบ กับหมื่นหนึ่ง จะให้หรือเปล่าหรอกไอ้เหี้ย หมดไปหมื่นกว่าแล้วเนี่ยให้ A ล้วนเลย อย่าบอกนะว่าจะดวงซวยอ่ะ ไม่มีไม่เอานะไอ้เหี้ยให้ก็ให้กล่องเดียวไอ้สัตว์ นั่นแหละตามสภาพ ผมว่าเธอได้จนเพชรหมดอะ ดูทรงแล้วอะพักไหม
ลองดู
ให้มันไปให้สุดแล้วนะ
อืม
ไอ้เหี้ยทรงมันนี้เหี้ยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์หน้าหีเกินเฮ้ยชื่อขึ้นแล้วโอเค
อ่า
ได้มาอันเฮ้ยสวย
เฮ้ย
สวย สวยสวย
ได้เอ็นมาใบหนึ่งโอ้โห
สวย
โอ้ย
สวย สวย สวยครับ สวยงามสวยงามเก่งมากเก่งมากเออต้องอย่างนั้นดิวะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ศูนย์จุดสองครับ
โอ้โห
เหี้ยโอ้มาเฉยเลย ไหนดูดิมีกี่อันแล้วดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเอ้ยดูดิดูดิได้เอสมาอันหนึ่งใช่ป่ะ โอเครับไว้ก่อน
เหลืออีกกี่ใบอ่ะ
โอ้ แลกเอสไปก่อน ขาดอีกสองใบครับ
โอ้
เอาคือเอาไว้ง่ายเธอต้องหา A บวกอีก
ไอ้เหี้ย
หา A บวกอีกสิบอันน่ะ
โอ้ยจะได้ไหมนี่
มันจะให้เราหรือเปล่า
กรีดการ์ดกรีดการ์ด
ได้ S เลย โอ้ยเยี่ยวเหนียวเลยเนี่ยเฮีย
โอ้บูบู
ลุ้นลุ้นในแพ็คส้นตีนนี่ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
แพ็คหน้างูไอ้สัส เปิบเปิบเปิบเอ้ยชื่อขึ้นสวยสวยสวย สวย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  สวยสวยไปต่อเมียไปต่อไปต่อ A บวก A บวกเริ่มโผล่แล้ว ไอ้สัสหมดหมดไปหมื่น
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
หมดไปหมื่นสามครับ A บวกเริ่มโผล่แล้วครับจอดนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเธอต้องหาอีกสิบอันน่ะไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่แล้วน่าจะได้แปดแปดใบแล้วเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยอย่าหมุนดิเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยเน็ตเป็นควยเลยนะ
เฮ้ยอย่าหมุนเฮ้ย
เน็ต <laughs> เอารั่วไปแล้วครับช็อตนี้
เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
รั่ว
เอาเฮ้ย
เน็ต เพชรเธอไม่ลดหรือลดวะ
อะไรของมึงครับเนี่ยเอาเฮ้ย
ขึ้นซ้อนขึ้นซ้อนกันเลย
เอา
เชี่ยอะไรอะ หลอนเลยวะน่ะ ขึ้นซ้อนกันเลยแล้วเพชรเธอหายป่ะเมื่อกี้หาย
จะให้กูปิดไหมเนี่ย
ประมาณแบบไอ้เหี้ยนี่ดวงดีเกินให้แม่งหลุดก่อน
เฮ้ย เอา
เนี่ยแล้วก็ให้กดอีกรอบหนึ่ง โคตรภาพเลยตอนแรกเพชรเธอมีเท่าไหร่นะเก้าพันไม่ใช่เหรอ
เอาอีกแล้วเนี่ยทุกคนดูไว้นะคะความเหี้ยของเซิร์ฟเนี่ย
ไหนเธอลองเข้าไปดูในกล่องจดหมายดิว่าเธอซื้อไว้ยัง
รอเน็ตหายหมุนก่อน
ไหนเธอลองเข้าไปดูกล่องจดหมาย เธอซื้อเอาไว้ยังเพราะเพชรเธอหายอ่ะ เธอกดซื้อไปรอบรอบเมื่อกี้
ยัง
อ๋อยังไม่ได้ซื้อเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังใช่ป่ะ เธอแน่ใจเหรอ
ยัง
ยังเหรอ <laughs> แน่ใจโอเคยังจริงด้วย เปิดไป เอไหนพี่บิ๊กเช็คให้นี่ดูดิ ได้เท่าไหร่แล้วได้กี่อันละ A บวก A A ดูดิว่า A กี่อันละ A สี่อันขาดอีกหกครับ A บวกขาดอีกหก
อืม
ตึงๆ
จะพอไหมนี่
A บวกอีกหกใบตึงๆ เพื่อไกอา ทุ่มสุดตัวเพื่อไกอา
โอ้โหเหี้ยหายไปแล้วหมื่นเจ็ดอ่ะ
หมื่นเจ็ดไปแล้วเหลืออีกห้าพันเองได้แค่ห้ารอบแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยชื่อขึ้นสวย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 อ่า
เฮ้ยเชื่อขึ้น
ขาดอีกห้าครับ ห้าหกเธอน่าจะได้ประมาณหกใบแล้วขาดสี่
โอ้ย
ขาด A บวกสี่อัน
ดูเพชรกู
ไหล
ละลาย
ไหลครับไอ้เหี้ยทำอีเวนต์เนี่ยคือไหล ไหลเป็นน้ำ เฮ้ยมาอีกแล้วสวย เฮ้ยสองอันเลยโอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะ เอ้ยเยี่ยวอ่ะไอ้ดูหน่อยดูหน่อยเอ้ยอ๋ออีเวนต์นี้ถ้าเราได้ A บวกจะขึ้นใช่ไหม
อืม
ชื่อมันจะบอกใช่ไหมเจ็ด แปด เธอต้องหา A อันเนี้ย อีกเก้าใบ
อือหือ
หรือเธอได้ A บวกอีกสองอันจบ
จบแล้วเหรอ
อืมก็คือจบ ก็คือจบครับ
โอ้ยจะได้สักกี่รอบวะนี่
เฮ้ยถือว่าดวงดีอยู่นะเนี่ยได้ได้ขนาดเนี้ย
อืม
โอ้ยเอาเว้ยเยี่ยวเหนียวอีกแล้วช็อตนี้ เฮ้ยพวกนี้อยากขึ้นบังดิ โอเคครับ
อืมสามพัน
อีกกล่องหนึ่ง อีก ลองลองซื้ออีกกล่องนะครับ
โอ้โหสองพันหนึ่ง
ได้ประมาณ สามรอบได้สองรอบมั้ง เอาได้สองรอบ ปึ๊บ โอ้โหไอ้เหี้ยไหนไปดูดิ น่าจะได้แล้วแหละ จากที่ผมดูที่อ้วนสุ่มนะ นี่มีมี premium pass ให้เติมด้วยเดี๋ยวเธอค่อยเติมทีหลัง ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องไปสุ่มเพิ่มแล้วอ้วน ได้แล้วได้แล้วสวยปิด
ปิดแล้วเหรอ
ปิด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  อ่าไม่เชื่อเธอดูเดี๋ยวผมแลกให้เธอดู เนี่ยปิดปิดปิด ปิดผมบอกแล้วปิด เชื่อยังปิดปิดแล้วปิดไก่อาได้แล้วเป็นไงล่ะครับโอ้โห
ดัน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 
เห็นเห็นสีอะไรไหมอ้วนเห็นเห็นสีส้มว่าบนบนหัวสีส้มอะก้าวไกล ก้าวไกล
เฮียอะไรเนี่ย
ก้าวไกลก้าวไกลที่นั้น กาก้าวไกลสามเอ็ด
ก็วันนี้หมดไปทั้งหมด ยี่สิบเค พอดี
ยี่สิบเคพอดี
สองหมื่น <laughs> บอกแล้วสองหมื่นจริงๆ
โอ้ ย ดวงดี ดวงดี
<laughs> โอ้ยนึกว่าต้องสามหมื่นแล้ว
มัน มันมันดวงดีตอนมันดวงดีตรงที่อ้วนได้ S นั่นแหละ คือคือถ้าคือถ้าไม่มี S ให้นะผมว่าเธอไม่ปิด
โอ้ยเนาะ
ปิดยาก ผมว่าเธอ
แลกไปเลยคุณผู้ชม
ปิดยาก
จิ้ม
แรกมามีตัว
โอ้โหแลกเรียบร้อยแล้ว
ชื่อ
เหลือ
เหลืออีกเท่าไหร่ฮะ
ชื่อไม่ขึ้น แลกไปแล้วชื่อไม่ขึ้น รอตำนานแล้วก็คอสตูมนะเดี๋ยวจะเติมภายในอีกสองวันนี้แหละเติมแน่ๆแหละถ้าเติมไปแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวในกลุ่มนะ
อืม แต่ว่ามันจะตัวมันดีหรือเปล่าตัว
ไปแล้วครับผม ผัวกูหมดไป สิบห้าเค กับ สี่พัน บาท กูยี่สิบเค
อันนี้
กับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า
เอออันนี้ไม่มีปัญหาครับแลกกันแลกกันไงแลกกันของผมมันหมื่นห้าหมื่นห้าบวกตังสี่สิบสี่เค
ไหนพี่แพ็กเกจอันไหนนะที่หนูต้องเติมอ่ะ
โอ้ นี่ครับมีสองแพ็กเกจครับ
นี่ปะ
อันนี้อันนี้ร้อยเก้าเก้าสองร้อยเก้าเก้าแล้วกันนี้
ก็รวมกันเป็นแปดแปดร้อยเก้าเก้าอยู่ดี
อืม รวมกันก็เป็นแปดร้อยกว่าบาทหรือเธอเดาอันนี้ก็ได้นะรวยอะ รวยก็อันนี้ก็ได้
โอ้รวมกันสองอย่างก็พันหนึ่งพอดีอ่ะ
อย่าเลยเชื่อพี่ <laughs> อย่าเลยเอาอันนี้แหละ อันนี้คุ้มสุดอันนี้อันนี้คุ้มสุด อันนี้คุ้มคุ้มที่สุดแล้ว
อืม
คุ้มคุ้มอ่าเดี๋ยวเราจะไป
อืม
อัพกันนะ อัพอัพเลยว่ะอัพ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  ตัวละครอยู่ไหนฮะช็อตนี้ เฮ้ยล็อกล็อกการ์ดไว้ล็อกการ์ดไว้เดี๋ยวเผลอกดขายเออล็อกการ์ดไว้
ฉันรอมานานมาก <laughs>
<laughs> เฮ้ย
ฉันรอมานานมากนะ
ปิดปิดโดยไม่ต้องเติมแพ็คเพิ่มด้วยนะโอ้โห
ใช่ใช่ปิดเดี๋ยวมันต้องไม่ มันไม่มีให้หาแพ็กอะแพ็กไม่มีให้หานะครับ
อ๋อไม่มีใช่ป่ะมันมีแต่ตัวใหม่
มันมีแต่ของเวสต้าเท่านั้นนะ
เวสต้า
เนี่ยดู มีแค่ของเวสต้าเท่านั้นครับ ไม่มีของไกอา
ซึ่ง ซึ่งเวสต้าก็ตัวละครกะโหลกหมาเอาง่ายๆว่าถ้าอยากหาต้องเติมพวกนี้แหละ
ซึ่งมันแพงมาก
ใช่ครับหมื่นพันสองกับไอ้นี่พันสองกับสองหนึ่งเก้าได้กล่องเดียวนะสองหนึ่งเก้าคือกล่องเดียว
ไอสัตว์ อืม อืม
เฮียปะล่ะ
ไม่คุ้ม
คือตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นคูณห้า
แบบห้าแพ็คซื้อมาแล้วห้าแพ็คดีเลยใช่ไหม
คูณห้าเออ ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมนึกว่ามันจะได้
พันสองร้อยเพชร
ตอนแรกผมนึกว่ามันจะได้ห้าแพ็คอ๋อห้าการ์ด อ๋อ เหมือนเหมือนเหมือนจี้อะครับเหมือนทำจี้อะ pack up อะ pack up ของจี้อะครับซื้อมาได้ห้ารอบใช่ไหม
เฮ้ย อ๋อ อัพไปก่อนใช่ไหม
ใช่ครับอัพอัพ
หรือว่าหนูจะเติมตำนานเลยดี
จะเติมเลยยังไม่มีตังค์ค่อยเติมี
ม มีอยู่เก้าร้อยห้าสิบบาท
ค่อยเติม เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้มั้ง
เติมเติมเอาตำนานก่อน
เออตำนานก่อนก็ได้แต่จะเอาอ่ะ
หนูก็ต้องเติมเงินใน TrueMoney Wallet อยู่ดี
อืม ค่อยเอาเอาเดี๋ยวค่อยเอาคอร์สเอาตำนานก่อน
ก็โอเคก็ ก็ขอสรุปจบอีเวนต์เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยอัพแล้วก็ซื้อ costume ทีหลัง
อ่า
ก็คือเว้นเว้น pick up ของไกอานี่หมดไปแค่ ยี่สิบเค เท่านั้น เพราะว่าเราจำได้ว่าเรามีเพชรอยู่ ยี่สิบสองเค ก็โอเค ก็สำหรับเราก็ถือว่าโอเค ดีที่ไม่อยู่ใน rate สามสิบเค เพราะว่าเพชรไม่พอ
ใช่
ก็ลองไปทำกันดูนะ ถ้าใครไม่มีไกอา ไกอาก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ยังฮิตอยู่
ตึงอยู่
ยังตึงอยู่
เจอทีไรเจอทีไรผมผมก็แพ้นะบางตาแทบแทบทุ่กตา
เนาะ ใช ก็
แพ้
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม ขอบคุณยอดซับ ยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ก้าวไกล